บริษัท The Signature Brand จำกัดหรือ เอสบีโอ ผู้ดำเนินธุรกิจนำเข้าและผู้เชี่ยวชาญด้านผลิตภัณฑ์ชุดเครื่องครัวและเครื่องใช้ไฟฟ้าจากยุโรป ประกาศเดินหน้ารุกตลาดเครื่องครัวแบบเต็มสูบ หลังยอดขายในปี 2566 เติบโตตามเป้าหมาย 1,000 ล้านบาท
ครับผมก็ในปีนี้นะครับบริษัท The Signature Brand หรือว่า เอสบีโอ นะครับเราเป็นตัวแทนในการจัดจำหน่ายเครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวแบรนด์ เทคโนแก๊ส แล้วก็ เทคโนพลัส นะครับ สำหรับทิศทางในปีนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นปีที่ไม่ได้ง่ายมากนะครับผมถ้าดูยอดทั้งปีเนี่ยนะครับสำหรับบริษัทเราเองเนี่ย ครึ่งปีที่ผ่านมาเราถือว่ายังทำได้ค่อนข้างตรงกับเป้าอยู่นะครับก็ใกล้เคียงกับยอดของปีที่แล้วนะครับก็ในปีนี้เนี่ยเราวาง scenario ไว้หลาย scenario นะครับก็พยายามจะ track สถานการณ์เนี่ยเดือนต่อเดือนนะครับเพื่อดูว่าตัวเราเองจะต้องปรับตัวอย่างไรนะครับ
สำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับก็เป็นกิจกรรมของทาง Gourmet Cuisine Magazine นะครับซึ่งวันนี้ก็มาคัดเลือกน้องๆ Top 10 นะครับเพื่อไปแข่งขันเป็นเชฟประจำปีนี้นะครับ สำหรับทางแบรนด์เทคโนแก๊สก็เป็น main sponsor ในวันนี้นะครับซึ่งเราก็มี Product มา launch ในวันนี้ก็เป็นตัวนี้นะครับที่เห็นก็จะเป็นตัว Limited Thailand Edition นะครับซึ่งครบรอบ 35 ปีเทคโนแก๊สในประเทศไทยนะครับซึ่งผลิตแค่ 20 ตัวทั่วโลกเท่านั้นขายเฉพาะแค่ประเทศไทยนะครับ อย่างที่เห็นก็จะมีตัวสลักไว้ว่าเป็น /00/20 เนี่ยครับก็คือมี number serial ที่ประทับไว้ตรงตัวเตาด้วยครับ